สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปิ้นอีกครั้งนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ปิ้นจะมาแนะนำจะมารีวิวนะคะ รถ Ranger นะคะ Open Cab ค่ะ XL Plus แบบล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้ตกแต่งอุปกรณ์อะไรบ้าง ที่จะส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะที่ด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าค่ะ จะเป็นแบบเดิมๆนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนค่ะ ก็จะติดท่อไฟด้านหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นช่วยกันกระแทกแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของรถ Ranger Open Cab XL Plus ตัวนี้นะคะ จะมีกระจังหน้าแบบรังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ จะเป็นขอบสีดำนะคะ มีปั๊มผ้า Ranger ด้านหน้ากระจังค่ะ พร้อมด้วยโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Ford นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ จากโรงงาน รุ่นนี้นะคะจะมีช่องไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดตั้งมาให้ค่ะ ก็คือลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้สำหรับในส่วนของไฟตัดหมอกแต่ว่ารถคันนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างค่ะ เราติดคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อค่ะ เพิ่มให้กับลูกค้าค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นคิ้วล้อแบบ 6 นิ้ว เรียกว่า 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อเดิมค่ะที่ให้มาจากโรงงานเส้นเดียวกันค่ะ จะเป็นล้อขนาด 16 นิ้วค่ะ พร้อมด้วยยางนะคะบิดเขาเรียกว่ายาง Bridgestone ค่ะ อันนี้ก็มาจากโรงงานลูกค้าคันนี้นะคะจะเน้นแต่งแบบเดิมๆค่ะ จะไม่ได้เน้นแต่งออปชั่นอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาก เน้นการขับขี่ค่ะ ไปทำงานหรือว่ากลับบ้านอย่างนี้นะคะ เรามาดูกันที่ด้านข้างนิดนึงค่ะ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเติมในส่วนของชื่อลูกค้านะคะ นอกจากลาย Ranger แล้วก็เป็นลายสากลที่มีมาสามารถเลือกได้ค่ะ จะเป็นสีขาว สีเทาหรือว่าสีแดงนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงแล้วก็ตัดด้วยสีเทาค่ะ ส่วนบันไดด้านข้างนะคะ เนื่องจากเป็นรถกระบะยกสูงนะคะ ก็จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างค่ะ ที่สามารถยืนปีนป่ายเข้าได้ค่ะ ในส่วนของด้านบนค่ะ จะเป็นติดตั้งเพิ่มเติมเป็นคิ้วกันสาดนะคะ ก็จะเป็นคิ้วกันสาดแบบแถบแบบนี้ค่ะ เรามาเปิดกันดูด้านในกันนิดนึงค่ะ อันนี้นะคะก็จะติดตั้งเพิ่มค่ะ จะเป็นเบาะหนังค่ะ สีดำคลิปแดงนะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่โดยปกติจะเป็นเบาะผ้ามานะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ อันนี้จะอยู่ในอุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ของแถมเพิ่มเติมนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของเบ้าเปิดประตูเราก็จะติดตั้งเพิ่มนะคะ เพื่อกันรอยเล็บข่วนต่างๆนะคะ อันนี้นอกจากสวยงามแล้วก็เพิ่มแบบช่วยไม่ให้มีรอยขีดข่วนของเล็บนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังค่ะ ก็จะติดตั้งนะคะ เป็นกระบะ liner ค่ะ พื้นปูกระบะกันรอยให้กับทางลูกค้าค่ะ อันนี้ก็จะติดตั้งทุกคันนะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของท้ายนิดนึงค่ะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นครอบไฟด้านท้ายเช่นเดียวกัน นอกจากสวยงามก็จะช่วยกันกระแทกได้ด้วยนะคะ เรามาพูดถึงโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับรถสุดท้ายนะคะคันนี้ราคา XL Plus Sport คันนี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 692,000 บาท ลูกค้าสามารถออกรถด้วยเงินดาวน์เริ่มต้นที่ 19,900 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามลิงก์ได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่าง 0863350341ก็คือว่ามันจะมีหลายโปรโมชั่นให้เลือกค่ะ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกที่โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น 19,900 บาทผ่อน 9,900 ต้นๆนะคะ สามารถสอบถามก่อนได้นะคะ ก่อนที่รถจะหมดค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถกระบะใช้งานเป็นกระบะแคปนะคะ เน้นบรรทุกเน้นใช้งานค่ะ เป็นแบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ราคา 692,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสุดท้ายแล้วค่ะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ หรือว่าติดต่อสายปริ้นโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ อย่างอื่นลูกค้าก็ขออนุญาตนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ปริ้นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปสามารถดูได้นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณค่ะ